พี่น้องทัวร์ลงสวนครับผม แสบจริงๆนี่นะนี่ นะฮะนะ ตัวบุ้งนะตัวหนอนเนี่ย โอ้โห ดูฮะเล่นงานไม้นะเล็กดูฮะมี ขี้เพียบเลย เนี่ย โอ้โหโอ้โห แสบเลยฮะไม้เรา
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก
โกรนเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สำหรับคนรักต้นไม้ฮะตื่นเช้าก็อย่าลืมฮะ มันสังเกตต้นไม้ของเราด้วยนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งนะฮะนี่ดูฮะ นี่ ครับ เนี่ยสังเกตเห็นไหมฮะ ขี้หนอนเลยทั้งนั้นนะนี่เห็นไหมนี่โอ้โหเนี่ย นะ โอ้โหวิ่งโอ้โหวิ่งเก่งเลยสุดยอด เก่งมากๆ นี่ไปไหนโอ้โหก็คงตกอยู่แถวนี้แหละ ไม่อยากจะจับฮะ แต่ก็ เพราะว่า อาจจะไปโดน หรือว่าขนของมันนะทำให้เราแพ้เราคันได้ ก็ไม่เป็นไรฮะแบ่งกันกิน ไม้นะเล็กถือว่ายังสวยอยู่ ไหนละ เนี่ยมาแถวเนี้ย ก็คือเป็นพวกผีเสื้อแหละฮะนะมาไข่ไว้ ไม้เยอะฮะนาเล็กไม้เยอะ ไม้มงคลเนี่ยที่ ว่าน เป็นพวก เศรษฐีเรือนนอกเรือนในนะพอมีอยู่ ใครอยากจะได้ไปปลูกก็ทักมาได้ฮะนะ ปลูกไม้ประดับฮะมีความสุขฮะนี่ เห็นไหมฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมทัวร์ลงฮะ ทัวร์ลงสวน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ